นี่เป็นไงล่ะ
ได้ไหม
นี่ล่ะ สวยมากทุกคน <laughs> คนเยอะมาก คืออยากให้รู้ความเยอะ คือมันเยอะจริงๆ
มาแล้วอ่ะโห
เป็นไงล่ะทุกคน แอดเก่งไหม ขอคนละใจนะคะ ค่ะทุกคนทุกคน happy ไหม เดี๋ยวอาทิตย์นี้ไปหาพี่อ้ำได้เลย สวยทุกวันใช่ไหม หาจากไหนอ่ะ สวยมากอ่ะ คนเยอะมากค่ะ แล้วก็พี่อ้ำสวยมากดูดิ นี่
ให้แม่คิดสบายใจแบบนี้แล้วก็คนมีความสุข
ใครเห็นคนในร้านพี่มะตูมคนนั้นคือแม่พี่มะตูมเอง ว้าว อันนี้คือแซนด์วิชของร้านพี่อ้ำนะทุกคน โอ้โห
อันนี้ร้านไหนเนี่ยร้านอ้ำหรอ ไม่น่าเชื่อมายืนหน้าร้านคนอื่นยังจะเอาของตัวเองมาขายด้วยไม่น่าเชื่อเลย
นี่ร้านพี่อ้ำเอ ง
พี่อ้ำจ๋าจ่ายตังค์แล้วไปเอาของเดี๋ยวพี่เอานะ
สวยทุกวันใช่ไหมคะ สวยมาก เลิศมาก ทุกคนอันนั้นน่ะอร่อยมากๆ ตรงเมนูเมื่อกี้นะคะ เป็นเมนูของแบบร้านพี่อ้ำเอง ซึ่งเด็ดมาก
สวยมาด้วย
นี่อันนี้ร้านน้ำพริกยายลี่ของพี่ลิลลี่ พี่ลี่กับพี่ชินนะทุกคนร้านอยู่นี่เลยข้างๆร้านพี่มะตูมเลยนะคะ ส่วนอันนี้ร้านลากอมจ้า เป็นเมนูน้ำดื่มนะคะ ทุกคนที่แบบเจอ่ะ นี่แบบนี้เลย
ไม่มีโอเลี้ยงหมูด้วย
สวัสดีค่ะ ฝากขอเจอขอใจได้นะนี่
น้องอ้ำนี่เป็นดาเป็นดา
สวยมากอะ ซีคอนบางแคเหรอคะเดี๋ยวโน้ตโน้ตไหมนะฟิวเจอร์เนาะได้เลยได้เลยใครอยากให้ไปที่ไหนอีก นี่ นี่พี่ตูมนี่ ยืดยืดเลยอยากยืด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 พี่ตูมยืดโชว์
ขออนุญาตชิมโชว์ไหมครับพี่อ้ำขา
อุ้ยโห
อ่าขออนุญาตชิมโชว์นะคะ อร่อยมากอร่อยมาก
อืม สุดๆเลยอะทุกคน
กี่โมงเนี่ย
จะยืดถึงกี่โมง
อร่อย
ดีมาก อันนี้เป็นร้านของพี่อ้ำด้วยนะคะสำหรับเมนูที่พี่มะตูมกินเมื่อกี้
หิมพานต์ด้วยนะ
มีคนบอกพี่มะตูมน่ารักมาก ต้องยืดอีกรอบแล้ว ยืดโชว์
หิมพานต์ถ้าใครใครอยากกินอะไรใหม่นะคะที่ทำจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะเชิญเลยค่ะลากองนะคะ
อืม อื ม เด็ดมาก
อย่าสั่งเยอะเดินมาดูเองที่ตลาด
อร่อยมากเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นใครอยู่แถวนี้มาได้ที่เดอะมอลล์บางแคจ้า
ช่วยชิมนะคะ
ใช่พี่มะตูมเงียบๆคือกำลังกินใช่ค่ะ
พี่มาตู
วิชีบางพีเนาะเซ็นทรัลเวสเกตได้เลยได้เลยเดี๋ยวลดไปให้นะคะ แพงไหมคะ อันที่พี่มะตูมชิมเมื่อกี้ประมาณ ร้อยกว่าๆเองค่ะทุกคน อยากกินเลยต้องมาชิมให้ได้นะร้านพี่อ้ำบอกเลยว่าเด็ดมากๆจริง ๆ อันนี้ pastry นี่ ร้านเบเกอริส pastry นะคะ นี่เลย เขาจะเป็นขนมแบบโอซาก้าอย่างนี้เลย
ขอบคุณแม่ พี่ทำหมูแดงเป็นเพื่อนตั้งแต่ปอรังสิตเลยแม่
นี่ คือไส้จะทะลักแน่น ๆ เลย
มาแล้วนะคะ
นี่
อร่อยมาก โอ้อร่อยมากหมูแดงอร่อยมาก
มาเปลี่ยนเป็นคนก่อน
อ่ะเป็นแม่มดนะคะ
นี่เปียแม่มด
แม่มดนะคะ
ของดีสระบุรีแต่ไม่ต้องไปไกล
ของดีนะคะเปียแม่มดนะคะ
นี่
ขอตังค์พี่อ้ำขาตังค์หมดแล้วเหมือนกัน โอเคตบโอเคได้ตังค์เหลือเยอะมากค่ะ โอเคได้พี่อ้ำบอกว่าตบปากถ้าพูดแล้วตังค์หมดอยาก
ไปเจอพี่อ้ำมาวันเสาร์ที่ไหนคะเดอะมอลล์บางแคค่ะ
โดนโดนหน่อยโดน
ตอนนี้อยู่กับพี่อ้ำพี่เอแล้วก็พี่มาตูมนะคะ
อันนี้คืออะไร
นี่เลย
เดี๋ยวพี่มาเคลียร์ให้เดี๋ยวพี่มาเคลียร์
ไม่เอาต้องจ่ายเลย
พี่โดนพี่โดนสองร้อยกว่าบาทพี่โดนจ๋า พี่โดนอยู่ไหน เดี๋ยวรอพี่โดน
นะคะ
พี่อ้ำจ๋าแล้วพี่อ้ำไม่คิดจะใช้คูปองบ้างเหรอคะงานเองแฟนใช้ไปประมาณ
<laughs> ไปเจอบอลเสาร์พี่อ้ำผมสั้นจุดกระโปรงดำวันนี้เสิร์ฟผมยาวสีน้ำตาลเป็นไงล่ะ
สองแสน งานอ้ำอ้ำใช้ไปสองหมื่น โอเค
สวยมาก
ตั้งใจค่ะพี่อ้ำขาเก่ง
พี่อ้ำอยู่ถึงกี่โมงคะสักพักนะคะ
เอาตังค์มาจ่ายสิ
พี่โดนบอกพี่โดนแล้วเดี๋ยวพี่โดนเอาไปจ่ายไปพี่อ้ำเดี๋ยวไปร้านอื่นต่อเดี๋ยวพี่จัดการจ่ายตังค์ให้ไม่ต้องบอกไม่เบี้ยวไม่เบี้ยวพี่พี่โดนโดน
ค่ะ ตอนนี้พี่ซันมายังคะ
พี่โดนอยู่
พี่ซันมาแล้วนะคะ พี่ซันเอวหวานใช่ไหมมาแล้วมาแล
อยู่กี่ดอก
้ว นี่มาเสิร์ฟเงินให้พี่อ้ำ ซื้อร้านแม่มดนะคะ
เอาเอาที่มา
ที่ไหนคะเดินมาบางแคค่ะทุกคนกับงานอ้ำอ้ำอ้ำเลิกแล้วแซ่บทุกสิ่งนะคะ
ขอยืมก่อนหมื่นหนึ่ง ขอยืมหมื่นหนึ่ง
พี่อ้ำน่ารักมากอยากให้เป็นแฟนซีรีส์จีนกัน
ไม่ใช่
ดูซีรีส์ไทยไปก่อน
อ่ะยืม
<laughs> เดี๋ยวมาบางแคนะคะทุกคน
แล้วก็ตัวเอง
นี
ดอก
ยืมอ้างเลย
่
ทำไมพี่อ้ำดอกเบี้ยถึง
มาขอ เอาพี่อ้ำ
ทุกคนดูสิคะดอกเบี้ย ไม่ได้พี่อ้ำอย่ามาจะสาบานต่อหน้าคนดิเออเออขอยืมอ่ะเธอฉันยืมหมื่นหนึ่งเดี๋ยวฉันคืนหมื่นสองโอเคไหมดอกเบี้ยสองพันแค่เธองานอ้ำแฟนไม่ได้
พี่เอต้องคืนประมาณหมื่นห้า
ก่อนคุณถาม
แอร์แพนก็ที่น้องโดนบ่อยๆนะคะ เอ้า
พี่โตขาอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวคืนหมื่นห้า
แอร์จะทำอย่างนั้นได้ยังไงทุกคน น้องโดนไปไหนละเนี่ยแอร์แพนให้ไปบ่อยๆ
พี่อ้ำอ่ะยืมหมื่นเดียวคืน
เป็นไงล่ะ
ปากแล้ว
ค่าแพนยี่สิบบาทนะสองศูนย์สองศูนย์นะ
โดนตบตลอดเลยอ่ะทุกคนดูพี่
นี่เป็นไงล่ะ เสิร์ฟทุกคนเลย
พี่อ้ำเป็นคนปล่อย
ดูพี่อ้ำก่อน
นะ
ที่นางไม่ยืมอ่ะนางใช้จริงนะ
<laughs> เอ๊ะ นี
ใช้เอง่ได้ไหม
ใครขอเมื่อกี้น้องโดนแอดทำให้แล้วนะ เมื่อกี้เราไอ้นี่หรือยังติดตามหรือยังติดตามแอดด้วย
วันนี้
<laughs> ใครอยากได้อะไรอีกขอได้เลย
แล้วกินอ่ะ
ไอติมหมูกระทะร้านนี้เด็ดมาก
พี่อ้ำต้มเยอะมากดู
เดอะมอลล์งามวงวานสวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย คนนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนเที่ยงไม่เงียบนะตอนเที่ยงคนเยอะมากแอดก็ไลฟ์อยู่คนเยอะทั้งวันเลยแต่วันนี้คนวันอังคารเนาะก็เลยอาจจะแบบอุ้ยแบบดูไม่เยอะหรือเปล่า
นะคะไปได้เลย
ลองดูซิให้พี่อ้ำลองซิว่าเป็นยังไง
นี
เดียวพ่อพ่อ
ไอติมเขาน่ากินมากทุกคน
พี่อ้ำ พี่อ้ำเลี้ยงไอศกรีมน้ำปลาหวานหน่อยสิพี่อยากกิน อ้ำเลี้ยงพี่เอนะ
ไอศกรีมน้ำปลาหวานอร่อยมาก
พี่ประตู
นี่
อ้อยนางเลี้ยงอ่ะเลี้ยงไอติมน้ำปลา
ว้าว
พี่
หวาน
ดูนะดูนะนั่น
เอเออเอา
อันนั้นคือไอติมหมูกระทะทุกคน
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ ที่ไหนเดินมาบางแคค่ะ นี่
ใช่มันนี้มันหล่นลงมา
ไม่ใช่
น้ำลายใครไหล
คนสองคนอยู่ด้วยกันเลยเสียง
เดอะมอลล์งามวงวานหรอเดี๋ยวแอดโน้ตไปเลยเดอะมอลล์บางแคใช่ตอนนี้เดอะมอลล์บางแคนะ อืม
ไอ้ที่ทำร่วมจริงขอโทษขอโทษ
คาวไหมมันคาวไหม ของหวานเหรอ
ตักหกก็ไม่ได้
น้ำปลาหวานค่ะพี่
อุ้ยอันนี้อร่อยพี่เออันนี้อร่อยมาก
อุ้ยอันนี้น้ำปลาหวาน
พี่เอก่อนเลย
โอเคพี่อ้ำระวังหัวนะ
นี่
ให้กุ้งเป็นตัว
แจ้งพี่อ้ำให้แล้วค่ะ
งานนี้ถึงวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ
นี่อุ้ยเด็ดมากอันนี้นะคะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ไอติมเป็นแบบ
เฮ้ยทำไมพี่เอกคุ้นหน้าน้องอ่ะ
น้ำปลาหวานอ่ะเปรี้ยวปาก พี่อ้ำอยู่ถึงกี่โมงคะน่าจะสักพักใหญ่ๆ
โอ้อร่อยมากเลยอ่ะ
หมูแดงนะคะเป็นไอศครีมจากอัมพวาซึ่งเป็นไอศครีม
เลยนะมาตอนนี้เจอได้เลย พี่ผู้ชายแว่นเธอเงินใครอะคะ
แปลกๆไอศครีมแบบ
นี่หรอ
รสหมูกระทะแต่ว่ารสพริกเกลือยาคูเยลลี่
น้องดน มองกล้องหน่อย
อันนั้นกระท้อน
อ่าเป็นไงให้แอดด้วยนะยี่สิบบาทกดใจหรือยัง
เราอยากกินกระท้อน
ติดตามด้วย
ของขวัญมาของขวัญมา
<laughs> ของขวัญของขวัญใครของเมื่อกี้
พ่อก็อยู่แม่กลองนะลูกรู้เปล่า
กระท้อนน้ำปลาหวาน
นั่นเป็นไงล่ะน้องคนเมื่อกี้เด็กพี่เอนะคะเด็กสังกัดพี่เอค่ะ
อร่อยมาก
นี่ <laughs> เด็กสังกัดพี่เอไง
ไม่ไม่อันชอบแล้ว อันนี้อันชอบแล้ว
จะมาบางกะปิได้เลยได้เลยพี่อ้ำน่ารักมากค่ะพี่เอสวยมากใช่ไหมพี่เอสวยทุกวันใครมางานมาเจอพี่เอเนี่ยมาถ่ายได้เลยพี่เอเสิร์ฟลุคสวยทุกวันสวัสดีหนึ่งพันหกร้อยคนนะคะว้าวคนติดตามกันเยอะเลยพี่อ้ำน่ารักที่สุดจริงค่ะ
นี่มันเป็นที่กันนะ มันอร่อยแต่มันขากันนะพี่
นี่ คือที่พี่อ้ำกับทางพี่มาตูมทานอยู่ตอนนี้นะคะเป็นไอติมรสพิเศษค่ะ
อร่อยแต่มันแพ้ มันกลัวเลยซ้ำหลักคอ
ของทางร้านหมูแดงนะคะ
นี่มาแล้วน้ำเปล่ามาแล้ว
ไม่ต้องไปไกลถึงอัมพวาอันนี้จะเป็นนี่เลยน้ำปลาหวานกับหมูกระทะ
รสชาติอย่างเงี้ย
กระท้อนมะม่วง
น้ำปลาหวานกับหมูกระทะ
อร่อยมาก
อร่อยมากจริง
ที่เดอะมอลล์บางแคเลยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ใช่ไหมคะไอติมน้ำปลาหวานนี่ร้านนี้เลยหมูแดงปกติเขาจะขายอยู่ที่ อัมพวานะคะแต่ว่านี่เลยงานพี่อ้ำมาเจอได้ ใครจะหาได้ถ้วยเท่าไหร่คะราคาอันนี้นะคะจะอยู่ที่แค่ แปดสิบเก้าเท่านั้นค่ะทุกคนนี่
ร้านหมูแดงนะครับเป็นไอศครีมอัมพวา
เด็ดๆเลยร้านหมูแดงนะ สวัสดีหนึ่งพันสามร้อยคนค่ะนี่
ไอติมผลไม้น้ำปลาหวานนะฮะ
ปลาหวาน ไม่ได้โม้นะมากิน อร่อยมากทุกคนมะม่วงน้ำปลาหวานไอติมอร่อยมากกระท้อนแบบเอา
นี่
ขอช้อนอันนึงขอช้อนอันนึง ไม่เป็นไรต้องที่ไหนร้าน
ไปไหนต่อเจ้าของตลาดรอด้วย
ไปไหนต่อ
โทษนะคะ ไม่ดังนะคะ
รอด้วย
ยาคุณเยลลี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวไปค่ะ พี่อ้ำน่ารักใช่ไหมคะ ผ่านบูธพี่ซันมาแล้วนะ ระวังหลังนะคะ
เอาไปเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอโทษนะคะลูกค้า ออกออกก่อนนะคะ ออกก่อนนะคะ ออกก่อนค่ะ
สักครู่นะทุกคนนี่เจ้าของร้านค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่
โอเคขอแซงคิวมาตรงนี้
อ่าน่าจะไงดีครับพี่อ้ำขาครับแม่ขา
นี่เลย
มีมี footage แล้วค่ะพี่อ้ำเดี๋ยว
ตอนนี้อยู่ที่หอยจ้อปูแม่วันนา
นา นะคะ
นี่เลย
ที่เป็น
แม่วนาคือแม่เลยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะแม่พี่เอิญค่ะ
แม่
อร่อยทุกร้านเลยค่ะจริงค่ะ
แม่พี่เอิญเป็นคนทำแล้วก็ดูแล
สวัสดีหนึ่งพันสี่ร้อยคนนะคะสวยสวยเนาะ
โอ้คือพี่เอิญต้องบอกก่อนว่าตอนนี้กระแสแม่แบบหอยจ้อแม่หอยจ้อปูแม่วันนาแรงมากคนมาต่อคิวที่ตลาดอ้ำๆเยอะมากรู้สึกไงบ้างตลาดนี้ที่คุณมา
นี่ทุกคนดู อืม
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ลูกค้ามาเยอะแฟนคลับพี่อ้ำเยอะมากแล้วก็เป็นแฟนคลับแม่วนาด้วยรวมกันเลยถล่มทลายมากๆเลยค่ะ
นี
ได้เล่ยค่ะ
เป็นไงล่ะ
อันนี้คืออะไรครับพี่เอิญ
อันนี้เป็นห่อหมกปูนะคะ ปูของเราอันนี้เป็นปูเรือเล็กนะคะชาวประมงพื้นบ้านของหาดวอนค่ะ
หาดวอนใช่ป่ะคะ
ค่ะเป็นเรือเล็กค่ะปูมัน